The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad. Do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know. Life's in the cycle. Of Samsada, there is no way to get away under the law, the law of karma. ผมเป็นบุคลากรภายในองค์กรมหัศจรนทร์ที่ทำงานเพื่อให้มนุษย์ทุกคนกข้ถึงความสุขภายในและเกิดเป็นสันติภาพของโลกโดยมีพระเด็คุณหลงพ่อเป็นผู้นำผมได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรตั้งแต่ปี2533โดยได้เป็นอุบาสก17ปีแล้วครับ เข้ามาอยู่วัดแล้วก็มีรุ่นพี่ท่านหนึ่งมาชัญเมนุบาศกก่อนบวชซึ่งผมก็เห็นดีด้วยจากนั้นมาผมก็ได้ทำนาทีมากมายที่ผมปลื้มใจคือได้ไปปฏิบัติธรรมที่ดอยสุเทพปุยเป็นเวลาเจ็ดเดือนใครไปบ้างจะ๊ะรุ่นนั้นสาธุ และนั่งสมาธิต่อที่อาคารภาวนาอีกสามเดือนแล้วก็มาอยู่ที่แก้วผุทอมภาคอีสานดูแลสิบก้าจังหวัดนอกจากนี้ผมยังได้พบเจอเรื่องราวมากมายรวมทั้งเรื่องของหลวงปู่คำคนิงผมได้ไปกราบร่างในโลงแก้วที่วัดคูหาสวรรค์อำเภอของเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ผมอยากรู้ว่าท่านมีความเป็นมาอย่างไรผมก็สอบถามเรื่องราวของท่านจึงทราบว่าก่อนบวชท่านใช้ชีวิตเป็นชีปะขาวหรือตาะขาวนั่นชาวบ,บ้านไปเจอท่านยืนนิ่งๆอยู่ยนในป่าลึกเห็นจอมปลวกทำรังถึงหัวเขาแต่ท่านมีสภาพเหมือนคนตายไปแล้ว ชาวบ้านจะช่วยกันนำร่างท่านออกมาจากจ้อมปลวกเ mm hmm. พื่อจะนำร่างมะเผา mm hmm. แต่ว่าเมื่อยกร่างท่านมาวางนอนลง mm hmm. ตัวท่านกลับค่อยๆอยุออ่นขึ้นเอาลละสิชาวบ้านเข้จาจว่าฟื้นแล้ว mm hmm. จึง mm hmm. จึงค่อยๆเอาน้ำกรอกใส่ปาก แล้วท่านก็ลุกขึ้นนั่งได้ท่านลืมตากันมาแล้วก็พูดว่าพวกท่านเป็นเหมือนมานเราจะยืนเป็นแต่ไม่จับเรานอนตายชาวบ้านก็ตกใจจึงถามว่าหมายถึงอะไรท่านก็บอกว่าวันพระนี้ จะบรรลุธรรมแล้วแล้วผมยังมีประสบการณ์ขุดหาเป็กตาเสืออที่จังหวัดน่านตอนนั้นผมนะครับแล้วก็นะไปเช่าบ้านอยู่ครึ่งเดือนผู้จ้างคนงาาไปขุดสำหรับเป็กตาเสือนี่เป็นก้อนผลึกสีดินเผาขนาดเท่ากำปั้น มีเปลือกหนากว่าผลไม้ลักษณะเปลือกคุ้มเป็นตารางคล้ายหลังเต่าภายในเปลือกคุ้มจะมีแก้วใสแต่แข็งเป็นหินที่มีขนาดเล็กกว่าฟองไข่อยู่ภายใน <c oughs> บางอันเป็นแก้วคุนแต่ก่อนคุณต้องทำพิธีตั้งสามเพียงตาร้อมเครื่องเช้นไหว้ก่อนขุดทุกวัน แล้วหลังจากนั้นก็คุยลุยก็ไปขุดลงไปเลยไปในดินขุดไปก็เจอเป็กตาเสือเรื่อยๆคล้ายสายแร่ขุดลึกไปถึงสิบเมตรขุดมาได้จำนวนหนึ่งแต่แปลกวันสุดท้ายมีฝุนลูกเห็บตกมายายของผมเป็นคนตาดีหูดีแข็งแรงมีความอยู่เรียบง่ายมาพอผมอยาณได้ห้าขวบ ผมได้ไปอยู่กับยายอยู่กับเบียงสองคนบ้านที่อยู่เป็นบ้านไม้สองชั้นโอ้นี่ชีวิตใกล้ๆกรุไมูใหญ่เลยนะเนี่แต่บ้านนี้ทาสีน้ำมันสีเข้มทำให้ดูทึมๆน่ากลัว <c oughs> <c oughs> ปกติผมกับยายจะอยู่เฉพาะชั้นล่างท่านั้นแต่บางครั้งผมก็จะเป็นต้องเคลื่อนไปบนจนบ้านชั้นสองมีห้องพระหนึ่งห้องกับห้องโลง่ลงๆึมๆ <c oughs> <c oughs> ผมรู้สึกว่า มีสายตามากมายที่ไม่ใช่ตาคนจ้องมองมาราก็อยู่อีกมิติหนึ่งที่น่ากลัวมากปกติยายจะบูชาข้าบละทุกวัน,นเวลากลางวันยายจะทำอาหารแจกเพื่อนบ้านใครมีเรื่องทุกข์ร้อนก็นมาปรึกษายายจงเป็นที่รักและก็นับถือชาวบ้านละแวกนั้นแล้วยายยังเป็นหมอพื้นบ้าน ที่รักษาโรคด้วยคาถาอาคมแต่ตอนที่ผมจําได้ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่คนป่วยเป็นฝีมาหายายยาก็จะดูฝีที่คนป่วยดูจากนั้นยาก็จะเอานิ้วเอานิ้วจิ้มปูนแดงที่กินกับหมากแล้วยายเดินไปที่เสาบ้านไปหยุดยืนที่หน้าเสาด้านหนึ่ง ผมเห็นยายสวดคาถาพร้อมกับวนปลายนิ้วที่ทาปูนในเป็นวงกลมเล็กๆที่เสาบ้านพอสวดคาถาเสร็จยายก็เอาเอาค้อนตอกที่เสาบ้านในตำแหน่งที่วนปูนเอาไว้ปก๊กพอทีเดียวเป็นเคล็ดวิชาว่าตอกหัวฝีออกก็ถือว่าเสร็จพิธีรักษาฝี <c oughs> วันลงขึ้นนคนปวดก็มาหายายบอกว่า ฝีหายแล้วเพียงชั่วข้ามคืนบางครั้งมีคนนิ้วขาดมาหายายหนักเข้าไปอีกขาเอานิ้วที่ขาดติดมาด้วยแล้วก็มาหายายยายบอกเอานิ้วที่ขาดมามันเคยอยู่ด้วยกันเนี่ยเอามาอยู่ด้วยกันแต่นั้นยายก็เอาผ้าขาวบางทีหนึ่งแล้วก็มาพันแผล แล้วก็ยายก็บอกกถาเพียงหายแล้วมันก็หายค่อยๆหายเป็นปกติวันใดวันหนึ่งที่มีฝนตกหนักมากลมแรงมากยายจะเดินก็ไปบนชั้นบนชั้นสองตรงกระเบียงบ้านแล้วยายก็เอาผ้าขาวมาโบกไปมาพร้อมกับ รายเวทสุกถาฝนและลมแถวบ้านยายก็จะซาลงไปเลยจะไปตกหนักที่อื่นเออสำหรับคาถาต่างๆไม่ทราบว่ายายได้มาอย่างไรแต่ทุกปีจะเห็นยายเตรียมขนมขาวขนมแดงดอกไม้ทูบเทียนแล้วยายก็ทำพิธีไหว้ครูอยู่คนเดียวปีละครั้งเสมอมานี่เห็นไหมใช่ว่าของทุกอย่างมีครูเห็นไหมจ คุณพ่อของผมเป็นชาวจีนจากไหหลําผมเรียกท่านว่าเดพอนั่งรเรือจากจีนมาอยู่เมืองไทยพร้อมกับเพื่อนสนิทคนหนึง่งแต่ในระหว่างที่ตรวจเอกสารคนเข้าเมืองเอกสารเกิดสับเปลี่ยนกับเพื่อนต่อมาไม่นานเพื่อนกับพ่อคนนั้นเสียชีวิตทำให้พ่อต้องใช้ชื่อของเพื่อนตลอดชีวิตพ่อชอบไปสารเจ้า แต่แม่ชอบไปวัดพ่อก็ไม่ห้ามที่แม่จะไปทำบุญต่างคนต่างไปพ่อเสียชีวิต้ดยโรคชราอายุได้85ปีสุดก็แม่ผมชอบไปวัดทำบุญปกติคุณแม่จะใส่บาตรหน้าบ้านทุกวันแล้วก็จะไปรักษาอุบสถศีลเสมอมาจนทุกวันนี้ปัจจุบัาคนคุณแม่อายุได้75ปี ป้าของผมเป็นป้าลูกพี่ลูกน้องซึ่งพอ,องป้าเป็นน้องชายคุณตาของผมครับเดิมป้าของผมชื่อสงวนแต่หลวงปู่วัดปักน้ำบอกว่าชื่อของลูกคือชื่อยานีลูกตั้งชื่อยานีในครูวิทยายัางทันเห็นท่านนะจ๊ะหนึ่งในนะักรีปรับมัน ของเด็คุณหลวงปู่ของเราในโรงงานทำวิชานจากนั้นมาป้าจึงใช้ชื่อยาในที่หลวงปู่ตั้งให้แล้วหลวงปู่ก็ได้จัดการบระเให้ป้ามาปีสองสี่เจ็ดเจ็ดบวชชีแล้วท่านจะเข้าถึงวิชาธรรมกายและเป็นเมชีท่านหนึ่งที่ทําวิชาอยู่ในโรงงานทำวิชากับเดชคุณหลวงปู่ในยุคสมัยเดียวกันกับปุญญาจาัยมั้ยหราต่อมาสุขภาพท่านสุดโทรมลงตามอายุข,ขัเสียชีวิตมอปี25 1 9เมห่ออาายุได้ หกนปีคำถามสมัยที่หลวงปู่คำนิ่งเป็นชีพขาวท่านยืนนิ่งจนจอมปลวกทำลังถึงหัวเขา่านั้นท่านทำอะไรครับและที่ท่านบอกเราจะยืนเป็นมาจับเรานอนตายและวันพระนี้จะบรรลุธรรมแล้วนะี่ยหมายความว่าอย่างไรเปกตาเสือเป็นกายศิทธิประเภทไหนเหมือนและแตกต่างกันกันกบ เป็กตาแมวเอ้ยกับกายสิทธิ์ที่อยู่ในโรงแก้วหรือกายสิทธิ์ที่เป็นคดและมีอนุภาพต่างกันอย่างไรครับบุป,ปกรรมใดผมยังต้องมาอยู่กับยายแต,แต่เล็กผมเคยเกี่ยวพันมาในดีกยายาอย่างใครบานมาสองชั้นมีผีจริงหรือไม่ยายรักษาโรคด้วยคาถาให้หายได้ทั้งโรคฝี เ,เราคอ,อื่นๆลมทั้งต่อนิ้วที่ขาดได้เป็นเพราะเหตุใดครับและเมื่อฝนตกหนักลมแรงยายสุกถาพร้อมบอกภาคเขามาทำไมฝนยังไปตกหนักที่อื่นอาจายายบอกในบางครั้งที่ฝนตกฟ้าก็นาว่าคนมีฤทธิ์เขาปรองลิ์กันจริงหรือเปล่าครับแล้วจะทราบได้อย่างไรยายเคยทําพิธีต่อยุดิมมอนเป็นวิธีที่ช่วยต่อยุดได้จริงหรือเปล่าครับ แล้วทำไมยายจึงมีอายุยืนยายตายแล้วไปไหนอิบากรกมได้ทำให้พอ่อตังใช้ชื่อเพื่อนไปตลอดชีวิตพอตายแล้วไปไหนมีก็ความอะไรฝากม,กมาบอกบ้างไหมครับคุณยายคุณแม่คุณพ่อเคยทำบุญกับหมู่คณะมาอย่างไรในรูปแบบใดครับผมกับป้าเคยมีความเกี่ยวพันกันมาอย่างไรในอดีตทำไมผมยังได้มาเกิดเป็นญาติกับป้า ที่มีความเกี่ยวพันกับวิชาธรรมกาทั้งสองยุคครับป้าได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรบุญใดเป็นปัจจัยให้ป้าได้มีโอกาสทําวิชาในสมัยหลวงปู่วัดปักน้ําป้าเคยติดฐานจิตไว้ในการทําวิชาหรือเปล่าครับขณะนี้ป้าเป็นอย่างไรทาอะไรยอยู่ครับบุปรกรรมใดทั้งที่ผมรักและศรัทธากับทุกคนในองคอ์กรแต่ทำไมทำไมผมไม่รู้สึกคุ้นเคยกับคนในองค์กรเลย อาสมาชิกนองครองต้องฟังเขาแล้วทำไมผมยังมักจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เกิดจากวิบากกรรมใดครับอืมผมว่าสงสัยผมเคยสร้างบารมีกับหมูนะ่คณะมาบ้างไหมอย่างไรในรูปแบบใดีหน้าที่อะไรเรามาสร้างบารมีในพุทธันดรก่อนกีน่รอบครับและผมเคยตั้งความปรารถนาเกี่ยวกับการสร้างบารมีไว้อย่างไรครับ หาต้องการสร้างบริวิงแต่ยังยาววายจะต้องทําอย่างไรครับหลับตาฝันเปนตุมิตะตื่นขึ้นมา,านแล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรำปรากันจ้าลงปูวคํำคนเลตอนงตาั้นเป็นตาประขาวท่านยืนนิ่ง <c oughs> จนปลวกทำรังถึงหัวเข่านั้น ท่านยืนทำสมาธิตามวิธีแบบฤาษีชีพลัยแต่ก็หมายถึงกับมีปลวกมาขึ้น <c oughs> จนทำรังถึงหัวเขา่าเป็นแค่คำเล่าลือของชาวบ้านตอนนั้น,นที่ท่านบอกว่าเราจะยืนเป็นมาจับเรานอนตายและววันพระนี้จะบรรลุธรรมนั้นท่านหมายถึงว่าท่านจะบรรลุธรรมแบบพูดสำเร็จ ตามแบบฤาษีชีพไลแต่มาจับท่านนอนยังทำให้ใจท่านหลุดจากสมาธิแบบนั้นจ้ะเป็นสมาธินอกตัวนะจ๊ะสมาธินอกตัวเป็กตาเสือก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมาแล้วก็สร้างนิทานประกอบเท่านั้นจยะเป็นตูเป็นตะก็มาประกอบพอการเวลาผ่านไปก็มันก็เลยเป็นไปตามนั้น ไม่ได้เป็นของกายสิทธิ์ต่างคำล่ํำลือจ้ะกายสิทธิ์อยู่ในดวงแค่หรือในคตต่างๆก็เป็นการละเอียดที่สำเร็จในอนุภาพของบุญของมนุษย์ในยุคนั้นๆคือเกิดมาบ่ามีพ่อบ่มีแม่นะแบบโอปติกาปุ๊บขึ้นมาเลยมีอยู่หลายระดับในยุคใดมนุษย์มีศีลมีธรรมมากกายสิทธิ์นี่ก็จะเกิดขึ้นมากแล้วก็ผู้ที่จะครอบครอ,องได้ก็จะต้องมีบุญ ใครสิทธิ์ะเอาไว้ทําวิชาก็มาจากที่ละเอียดสรงต่อต่อเข้ามอยู่ในเรื่องต่างๆไม่ได้มาครอบครองแล้วก็คนทาทานรักษาสีเจริญภาวนาทําใจให้บริษาษาษาสุทธิ์มากๆใครสิทธิ์ก็จะยิ่งมีอนุภาพจะช่วยเสริมบาร,รมีให้กับผู้ที่ได้ครอบครองย้ะลูกทอมมาอยู่กับยาตั้งแต่เล็กเพราะนอดีได้เคยมีบุญร่วมกับท่านมาแล้วเคยเกิดเป็นลูกเป็นหลานท่านมาหลายชาติแล้วจ้ะ บ้านไม้สองชั้นก็นมีภูม,มิเทวาที่อาศัยอยู่ในบ้านสัญญาก็จะเป็นอาจารย์วิทยาธรวิชาสสยเวทของยายที่อยู่ช่วยทําความศักดิ์สิทธิ์วิชาสสยเวทของยายละจ้ะที่คนเห็นบอเอ๊ะทำไมบ้านนี้มีคนเยอะแยะชั้นบนไม่ค่อยอยากจะมีอารมณ์ขึ้นอะไรเงี้ยไม่จําเป็นจริงๆก็ไม่ขึ้น ความเชื่อที่ว่าปลูกบ้านคล่อมตอไม้จะที่แรงจนต้องทําพิธีถอนตอไม้ด้วยบนนั้นบางทีก็จริงบางทีก็เป็นความเชื่อที่จริงก็คือบางที่เป็นที่อยู่ของพูดพอสับฆาสรูต,รต่อตอสรอีหรือภุม,มิเทวาหรือคนทันประเภทนางไม้นายไม้เป็นต้นจ้ะ ผีอย่างสางอย่างนางไม้อีกอย่างนะจ๊ะยายรักษาโรคให้หายด้วยคาถารวมนักต่อนิยติขาดได้นั้นก็เป็นวิชาวิทยาธรที่ยายสนใจเล่าเรียนมารักษาคนที่หมดวิบากกรรมพอดีหายได้จ้ะคือหมดวิบากกรรมหรือกรรมเบาบางเนี่ยก็จะหายได้แต่บางคนที่มีวิบากกรรมหนักก็ไม่หาย สกรรมเบาบางจริงจะหายได้จ้ะวิชาวิทยาทองก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะยายสดมต์บอกผ้าไล่ฝนที่ตกลงมาอย่างแรงยังไปตกที่อื่นนั้นก็โดยวิชาสายเวทของอาจารย์วิทยาทอซึ่งบางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้จ้ะที่ยายบอกว่าคนมีฤทธิ์เขาปรองฤทธิ์กันตอนฟ้าขนอนนั้นก็เป็นความเชื่อของยายเท่านั้นแหละจ้ะ ยายทำพิธีต่อ,อยุดด้วยมนต์คาถานั้นก็จะทำได้ในบางคนที่มีกรรมไม่เหมือนกันเช่นทำได้กับคนที่กรรมปานาธิบาทยังไม่ส่งผลหรือไม่มีกรรมทางนี้หรือมีบุญเลี้ยงพระถวายยารักษาโรคเป็นต้นจ้าจึงจะต่ออายุไขได้ยืนยาวตามทันไหมเจ๊ โดยเฉพาะคุณยายเนี่ยอายุท่านยืนเพราะในอดีตได้บริจาคยารักษาโรคทั้งคนทั่วไปและกับพระภิกษุสำเนรด้วยมาส่งผลจ้ะยายตายแล้วก็ไปเป็นวิทยาธรอยู่ในป่าหิมพานตอนนี้กำลังอยู่ในหมู่วิทยาธรที่กำลังศึกษาวิชาเพิ่มเติมเจ้าครอาบโครเดียวกันแต่ใช้นานสุกุนคนละนามสุุลเช่นพ่อใช้นานสุกุนเดิม พี่น้องหนึ่งถึงห้าใช้นามสกุลใหม่ส่วนแม่ป้าและน้องชายคนที่เจ็ดใช้นามสกุลเดิมของแม่เาะ,ะบุญในอดีตที่ทำร่วมกันและอธิษฐานนี่มาเป็นพี่น้องตระกูลเดียวกันทำบุญร่วมกันเนี่ยกับความพึงพอใจในปัจจุบันที่ชอบใช้นามสกุลไหนเท่านั้นแหละจ้าพ่อต้องใช้ชื่อเพื่อนไปจนตลาดชีวิตเพราะในอดีต เวลาพ่อจะทำงานอะไรก็มักจะชอบปลอมชื่อของคนนั้นคนนี้เพื่อประโยชน์ในการเสียภาษีการค้ามาส่งผล่มพอตายแล้วกลับไปเป็นอากาศสเทวามีวิมานเป็นทองขนาดย่ำๆได้รับบุญทิฏฐิไปให้แล้วแต่ยังไม่มากก็มีสภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมท่านฝ้ามาบอกว่าท่านได้รับบุญที่ิฏฐิไปให้แล้ว อยากได้อีกเอาอีกเพราะว่าท่านเห็นผลแห่งบุญแล้วจ้าคุณยายคุณแม่คุณพ่อเคยทำบุญกับหมู่คณะมาโดยเป็นกองเสบียงแต่มีสายบุญไม่มากแต่นั้นบางชาติก็เจอกันบางชาติก็ไม่เจอกันจ้าลูกกับป้าก็มีความเกี่ยวพันกันในอดีต และชาตินี้ได้มาเป็นญาติกับป้าซึ่งเกี่ยวงยงกับวิชาธรรมกายทั้งสองยุคพระมีสายบุญในวิชาธรรมกายเหมือนกันโดยในชาตินั้นตัวลูกเองและคุณแม่ได้ทำบุญกับหมู่คณะตามที่ท่านชวนตามที่คุณป้าท่านชวนในชาตินั้นบุญที่ทำนี้จึงทำให้มาเป็นญาติกับท่านจ้า คุณป้าเนี่ยท่านได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยได้ทําวิชากับพระเดชคุณหลวงปู่มาหลายชาติแล้วชาตินี้จึงได้ตามติดพระเดชคุณหลวงปู่มาทําวิชาต่อจ้าคุณป้าท่านได้อธิษฐานจิตเอาไว้ว่าขอให้ได้ตามติดมาทาวิชาปราบมารกับพระเดชพระคุณหลวงปูจ่จ้า ขณะน,นี้ท่านกําลังทาวิชากับพระเดชพระคุณหลวงปู่พร้อมด้วยทีมงานในวิมายของพระเดชพระคุณหลวงปู่โดยคุณป้าท่านเป็นสมณเทวบุตรจ้าลูกรักและศรัทธากับทุกคนองกรแต่แปลกกลับไม่รู้สึกคุ้นเคยกับคนนองค์กอนเลยเพราะลูกคิดไปเองจ้าเพราะความน้อยใจของลูก ที่เกิดจากการที่หลายคนในหมู่คนนะมักจะมองลูกในแง่ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงของตัวลูกไอ้ที่เขามองนี้เพราะความมั่นใจในตัวเององลูกสูงเกินไปในหลายหายครั้งจนทำให้เข้ากับทีมงานนั้นไม่ค่อยได้สนิทสมบูรณ์ความมั่นใจในตัวเองอ่ะสูงควรจะมีแต่คนมีในระดับที่ทำงานร่วมกับทีมได้อย่างมีความสุข ตัวลูกมักถูกมองว่าเป็นอย่างนี้เพราะทิฏฐิมานะของตัวลูกเท่าน,นั้นแหละจ้าดังนั้นนะลูกง่ายนิดเดียวคือควรจะลดทิฏฐิมานะลงมาบ้างในระดับที่ทํางานร่วมกับคนอื่นได้อีกทั้งลูกก็ต้องควรจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนว่างง่ายลูกก็จะตามห้ทุกคนที่มีความรักและศรัทธานในตัวลูกอยู่แล้วเขาก็จะยอมร่วมมือทํางานกับลูก อย่างเต็มใจสมัครใจและสุขใจจ้าตัวลูกเองเคยสร้างบร,รมีกมุกขณะมาโดยพุทธนนทิพานมาลูกก็เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวชจะออกบวชตามพระราชาออบวชแล้วก็ทำหน้าที่เผยแผ่จนตลอดชีวิต <c oughs> มีผลการปฏิบัติธรรมได้กล่าวถึงองค์พระใสใส,สอัตวราชกลับดูสิบุรีได้ ล้าได้ลงมาทราบรารมีทั้งสองรอบจ้จา,จาพุทธนดานที่ผ่านมาก็มีอัตยายสายคล้ายชาตินี้แหละแต่ไม่มากต่างชาตินี้เพราะนั้นเท่า,านี้ให้ลดท่ากับชาติที่แล้วชาตินี้ก็ต้องปรับตัวหน่อยก็ยอมยอมเขาบ้างสิบ่างสิจ้าจะได้มีความสุขเพราะเดี๋ยวก็ตายจากกันไปแล้วอ่ะ อยากสร้างมาสร้างบารมีแต่ยังยาวากรออธิษฐานเจตจิตใจมั่นในทุกวันก็จะสมหวังนั่งใจนะลูกนะชาตินี้มาไปเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญแล้วอธิษฐานจิตตามทิวทิศสิบรีบวงบนวิเศษเคบบรมโ,โพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.